ตอนที่เป็นสิวเนี่ยเนาะก็คือบีมเริ่มเป็นตั้งแต่ป สี่ ใช่ไหมคะ ที่เริ่มเป็นสิวเนี่ยแล้วก็ยาวมาจนถึงอายุประมาณ ยี่สิบสี่ เพราะว่าเริ่มต้นรักษาสิวแนวทางธรรมชาติเนี่ย ยี่สิบห้า นะคะ บีมก็จริงๆแล้วอ่ะก็ รู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ อยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ อาจจะโดยแบบโดยพลังงานของเราหรือโดยบุคลิกของเราโดยรวมอะค่ะ คือความไม่มั่นใจอะมันมีมันมีแล้วมันส่งออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นแหละนะคะ มันก็ทำให้บีมพลาดโอกาสในการเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ก็โอเคนั่นก็คืออันแรก อันที่สองก็คือเวลาที่ไปแข่งขันพวกแบบ บีมจะมีพวกแข่งขันชิงทุนนะคะอ่าเวลาแบบไปต่างประเทศอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิวหรืออะไรโดยตรงเนี่ยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มั่นใจในตัวเองน่ะ เวลาที่เราไปถึงขั้นที่แบบไม่ใช่การสอบข้อเขียน คือพอเราสอบสัมภาษณ์เนี่ย สิ่งที่สิ่งที่เป็นบุคลิกของบีมเลยคือกลัวการสบตา เรากลัวการสบตาแล้วก็เราไม่ชอบให้ใครมองหน้าเรา แล้วก็เราไม่ชอบให้แบบ คือเป็นคนที่แบบว่า skill ในการแบบคุยกับคนตัวเป็นๆนะคะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ซึ่งบีมว่ามันเป็นผลมาจากการที่เราเหมือนกับมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ลึกหรอก จริงๆมันชัดเจนนะคะ แต่เพียงแต่เราไม่ได้พูดแค่นั้นเอง แล้วพอขึ้นชั้นมหาลัย ขึ้นชั้นมหาลัยเนี่ยก็อีกรอบนึงเพื่อนก็เชียร์นะคะ ก็มีเพื่อนเชียร์ว่าเอ้ยไปสมัครเชียร์ลีดสิอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นบีมก็ไปเรียนที่ไปเรียนที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็เพื่อนเพื่อนที่เขาแบบสมัครเชียร์ลีดอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเด็กแบบกรุงเทพอะไรเงี้ยนะคะ โรงเรียนดังๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่เอาอ่ะนะคะ เรารู้สึกว่าเราเราด้อย เออเรารู้สึกว่าเราด้อย เรารู้สึกว่าไม่เอาไม่แข่งนะคะ เราไม่ได้สวยขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นความหลังด้วยแหละว่าตอนมัธยมเราก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ย มาตรงนี้เราก็ไม่อยากเงี้ยนะคะ เออ คราวนี้ไปกันใหญ่เลยตอนที่มาหน้าพังนะคะ หน้าพังตอนปีหนึ่งเทอมสอง จากการที่ไปสถานเสริมความงามแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ แนวธรรมชาติที่เขาว่าจะปลูกผิวใหม่อะไรเงี้ย ก็เยินพังตั้งแต่ตอนนั้นเลยทำให้พลาดโอกาส ในการร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ เพราะว่าหน้าเนี่ยมีปัญหาเยอะมากจนแบบร้องไห้ทุกคืนอะไปเรียนเนี่ยต้องรีบกลับนะคะ ไม่งั้นทุกคนก็จะมองแล้วเราก็ดูแลตัวเองไม่เป็นไง คือเราหาหมอมาตลอดเนาะ แล้วเราก็ไม่รู้จักการใส่แมสไง ก็กว่าจะหายนะ ตอนนั้นก็ยังโชคดีที่ยังเด็กอยู่นะ มันก็เลยไม่ได้แบบเลยเถิดเลยไปมากเงี้ยค่ะ ก็ยังรักษาทันอยู่แต่เนื้อมันไม่เหมือนเดิมแล้วไง คราวนี้พอมาตอนทำงานใช่ไหมคะ พอมาตอนทำงานเนี่ย ก็จริงๆแล้วบีมอะอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะ จริงๆแล้วบีมอยากเป็นแอร์ แล้วก็ แล้วก็แต่ว่าด้วยความที่แบบไม่มั่นใจอีกนั่นแหละนะ ด้วยความที่ความสูงเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงด้วยนะคะ แต่บางสายการบินบีมก็ถึง แต่บีมรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องลงทุนเยอะมากอะต้องแบบทำสีฟันใหม่หรือเปล่านะคะ ฟันเหลืองก็ไม่ได้อะไรงี้เนาะบีมก็เลยแบบอ่ะบายไปนะคะ ในเมื่อว่ามันมันไม่ได้อย่างเงี้ย ก็เลยเสียใจเหมือนกัน ตอนนั้นเราก็อยากเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหน้าตาผิวพรรณก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก คือถ้าแบบเราได้เรียนแต่งหน้าสักหน่อย เพราะว่าตอนนั้นที่ไป ไปแบบว่าบริษัทขายตรงนั้นเขาก็แบบมีสอนแต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าสวยนะก็คือแต่งออกมาแล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองลึกๆนั่นแหละนะคะคือเรารู้ว่าเรายังเป็นสิวอยู่แล้วเราก็แบบกังวลเอออีกข้อนึงที่บีมปิดโอกาสตัวเองก็เป็นเรื่องนี้ด้วยว่าตอนที่บีมจะตอนที่บีมอยู่ม.ปลายอะค่ะแล้วบีมจะต้องไปสอบชิงทุนนะบีมคิดเยอะมากเลยว่า เฮ้ยเราถ้าไปอยู่ต่างประเทศเราจะหาหมอที่ไหนสิวมันไม่ขึ้นตะพึดตะพือหรอแล้วก็เราจะทำยังไงเนี่ยค่ะก็เป็นอีกความกังวลนึงที่แบบมันทำให้กวนใจเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความฝันมีนะแต่แต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันทำให้เรานะเราจะอยู่ยังไงแล้วหน้าเราเป็นสิวแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยค่ะเราไม่รู้ไง ก็แบบรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในกรงขังอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คืออีกอันนึงเลยนะคะที่เป็นจุดที่แบบทำให้โอกาสในชีวิตมันมันเสียไปด้วยอะแล้วก็ตอนที่เป็นตอนที่จบมาทำงานจบมาจะเลือกงานก็เหมือนกัน เราก็รู้สึกแบบว่าเออจริงแล้วฝันเราเราอยากไปต่างประเทศแต่เหมือนสิวมันยื้อเราไว้อะแล้วไปแล้วจะยังไงแล้วจะหาหมอยังไงใครจะส่งยาให้นู่นนี่นั่นเนี้ยค่ะเราก็คิดเรื่องนี้ด้วยนะคือมันมันก็เป็นอะไรที่แบบมันก็ตัดโอกาสอยู่ลึกๆแหละเราไม่รู้หรอกนะคะแล้วก็ตอนเออเล่าเล่ากลับมาย้อนกลับมาตรงที่เป็นแอร์คะแนนผ่านหมดนะคะคือหมายความว่าคะแนนสอบเอ่อ โทอิกอะไรอย่างเงี้ย โทอิกหรือว่า โทเฟิล อะไรเงี้ยค่ะก็คือคะแนนบีมอะ ได้เยอะนะเวลาบีมไปสอบอะไรอย่างเงี้ยคือคืออย่างที่บอกเลยว่าบีมไม่เคยกลัวเลยเรื่องเรียนก็คือแบบเรื่องเรียนคือบีมมั่นใจอะค่ะบีมมั่นใจว่าเรามี skill ตรงนี้แล้วก็เราสามารถที่จะทำได้แต่สิ่งที่เราไม่เคยมั่นใจเลยก็คือการเข้าสังคมเราไม่มั่นใจในการพูดของเราเราไม่มั่นใจที่ใครจะต้องมามองตาเรามามองหน้าเรามองผิวเรามองสิวเรามองอะไรที่มันเป็นเราอะแล้วพอเราทำงานเนี่ยมันคือความไม่มั่นใจมันคือมันคือเหมือนอย่างที่บีมไปทำงานที่นึงเป็นเซลล์ใช่ไหมคะแต่ว่าหน้าตาเราแบบเราบางช่วงก็สิวขึ้นไม่ไปหาหมอไงแล้วก็แบบอยากปล่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็บางช่วงก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือ โบกโบกอ่าโบกรองพื้นนะคะก็อารมณ์นั้นแหละโบกรองพื้นโบกแป้งเพื่อที่จะแบบปิดกบสิวรอยสิวแล้วก็อะไรที่เราเป็นเนี่ยค่ะก็ไปไปหาลูกค้าซึ่งบีมก็คิดว่าการที่เรามีบุคลิกภายในแบบนั้นความไม่มั่นใจแล้วก็บวกกับการที่เราโบกอ่ะการที่เราแบบปกปิดการที่เราเป็นสิวอะค่ะการที่เราหน้ามันแล้วเราไม่เคยเราไม่ชอบตัวเองเลยบีมว่าแล้วใครจะมาชอบแล้วแล้วลูกค้าเขาจะอยากมาซื้อของกับเราทำไมอะค่ะคือบีมตอนนั้นบีมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้นะคะแต่จริงๆแล้วมันส่งผลมากพอหลังจากที่รักษาสิวแล้วใช่ไหมคะแนวแนวธรรมชาติเนี่ยตอนอายุยี่สิบห้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะโอกาสที่บีมได้รับเนี่ยพอเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราจะกล้าเปิดโอกาสให้ตัวเองนะก็คืออย่างตอนแรกเนี่ยพอเราเริ่มแบบเราเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างภายในกับผิวแล้วใช่ไหมคะ ปีแรกนั้นบีมก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ได้ ได้เขียนได้เขียนได้เขียนบทความเข้าไปเพื่อที่จะส่งเข้าไป ร่วมนะคะร่วมคือคัดเลือกนะคะแล้วก็ได้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ตีพิมพ์ในหนังสือ Acne อี เอ็กซ์ พี โดยสำนักพิมพ์ Acne ไทยนะคะตอนนั้นก็ก็ภูมิใจอ่ะเป็นหนึ่งในสิบนะคะที่ส่งเข้าไปแล้วก็ได้รับคัดเลือก แล้วหลังจากนั้นพอมีความมั่นใจแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นวงจรนะคะพอเรามั่นใจแล้วเราก็จะกล้าบีมก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากเขียนหนังสือของตัวเองแล้วนะคะบีมก็กล้าเขียนนะคะพอสิวพอสิวพอสิวเริ่มหายมากขึ้นนะคะผิวเราดีขึ้นบุคลิกเราดีขึ้นเนี่ยนะคะ บีมก็มีความมั่นใจนะคะที่จะแบบ คือทำนู้นทำนี้อะค่ะคือเราแบบรู้สึกว่าเหมือนอยากให้คนเนี่ยนะคะเข้ามารู้จักแนวทางนี้คือมันเกิดมาจากความมั่นใจในตัวเราแล้วก็ในในผลลัพธ์ที่เราได้จากชีวิตเราอะค่ะเราก็จะมั่นใจที่จะแบบทำนู้นทำนี้แล้วก็เวลามีโอกาสเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ปิดอะค่ะเราก็จะโอเคค่ะเดี๋ยวเออเราไปนะคะแบบ จริงๆแล้วบีมอะค่ะเคยเคยมีเคยมีที่เขาแบบติดต่อไปสัมภาษณ์เงี้ยค่ะไปแบบออกรายการอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่รายการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่รายการใหญ่เนาะแต่ก็ถือว่ามันก็เป็นความก้าวหน้าในชีวิตจากคนที่แบบไม่มีใครรู้จักเนี่ยค่ะแต่วันหนึ่งก็คือเราแค่รักษาสิวเราหายแล้วก็เรามีความมั่นใจที่จะบอกต่อจนในที่สุดก็คือว่าก็ได้รับโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็น ได้ได้ออกรายการเนี่ยค่ะได้สัมภาษณ์ได้ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้นะคะผ่านสื่อผ่านสื่อผ่านสื่อของมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้แล้วก็มีความมั่นใจในเรื่องของการทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยค่ะ อืมมันมันมาอีกหลายอย่างมันมาอีกหลายอย่างคือมีทั้งแบบหนังสือหนังสือก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ไปเจอโอกาสอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าพอได้ออกหนังสือแล้วเนี่ยบีมก็ทางทางรายการ Read Aloud ของ ซี เอ็ด อะค่ะเขาก็ติดต่อเข้ามาเขาก็แบบว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ทำไมมีคนต้องการเยอะในช่วงนั้นนะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่แบบติดอันดับขายดีบีมก็ดีใจมากแล้วเขาก็เลยแบบว่าโอเคอยากอยากอยากจะสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะเราก็ไปเราก็ไปแต่ว่าวันนั้นบีมไม่ได้แบบดูดีเท่าวันนี้นะคะวันนั้นบีมก็แบบเพิ่งคลอดลูกได้ไม่นานแล้วก็แบบทำงานเยอะมันก็จะผอมหน่อยใครที่เห็นคลิปบีมตอนนั้นก็ก็จะเห็นนะคะก็ หลังจากนั้นมาก็นั่นแหละพอเราพอเราได้โอกาสทำหนึ่งอย่างแล้วอะมันก็จะเป็นภาพประทับภาพจำของเราอะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะดึงโอกาสแบบนี้เข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะในในชีวิตที่ผ่านมานะคะที่ว่าเรื่องของโอกาสเนี่ยบีมมองว่าสิ่งสำคัญเลยอะมันคือความมั่นใจค่ะมันคือความมั่นใจที่เรามีซึ่งช่วงที่เราเป็นสิวเนี่ยนะคะ ซึ่งในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่บีมเครียดแล้วมีโทรมาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะบีมก็มีสิวขึ้นกลับนะคะ เป็นตรงนี้เยอะมากเป็นสิวสิวเครียดมารู้ทีหลังว่าเป็นสิวเครียดเป็นสิวทรมา เอ่อซึ่งพอแบบช่วงนั้นมีสิวอะค่ะบีมก็จะเริ่มปิดตัวบีมจะเริ่มปิดตัวบีมจะแบบไม่ค่อยอยากจะทำงานนะคะบีมจะไม่ค่อยอยากทำงานแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเผยแพร่อะไรแล้วพอเรารู้สึกว่ามันดาวเราเองดาวแล้วก็สิวก็ขึ้นแล้วมันทำให้เราแบบปิดเลยค่ะเราปิดโอกาสเลยแต่พอวันนึงที่เราแบบเริ่มอะไรล่ะดีขึ้นแล้วอะค่ะก็คือแบบพวก trauma อะไรเงี้ยมันเริ่ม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 หลุดหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบพอพอเราโอเคขึ้นนะคะพอเราแบบเออโอเคมันเริ่มหายแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่อยากจะโอเพ่นตัวเองออกไปรับโอกาสใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะรู้สึกแบบเราไม่กลัวอย่างเงี้ยค่ะเราไม่กลัวหรือว่าการที่แบบอืม อย่างมันจะมีอยู่วันหนึ่งใช่ไหมคะที่บีมอะตอนที่อยู่กรุงเทพบีมเคยไปส่งลูกบีมเคยไปส่งลูกไปอยากให้เขาลองดูอะค่ะก็คือว่าไปลองแบบเทสหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าแล้วบีมก็แค่ไปส่งแล้วบีมก็ไม่ได้วันนั้นคือบีมแบบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือแค่แบบว่า หน้าก็ไม่ได้แต่งนะคะแค่เขียนคิ้วเฉยๆแล้วก็ไปไปก็คือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นบีมแบบมันไม่ได้มีสิวอะนะคะแล้วบีมก็แค่ไปนั่งรอลูกเฉยๆแล้วก็พี่ที่อยู่ตรงนั้นนะเขาเห็นเราเขาก็เลยบอกว่าเออน้องน้องน้องเป็นแม่น้องเป็นแม่ของของเด็กคนนี้ใช่ไหมน้องมาน้องมาแบบน้องมาถ่ายภาพเก็บประวัติด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เห็นเราก็แบบเออบุคลิกหรือว่าแบบอะไรหน้าตอนนั้นอย่างเงี้ยน่าจะเข้าทางซึ่งบีมก็แบบว่าเฮ้ยเออนี่ก็เป็นอันนึงนะที่มันทำให้เราได้โอกาสโดยที่เราแบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือเรารู้สึกว่า ถ้าหน้าเราไม่เป็นสิวแล้วอะค่ะมันมีโอกาสที่จะได้โอกาสเพราะว่าในจริงๆแล้วในแต่ละคนน่ะมันมีมันมีจุดเด่นอะไรของตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเวลาเราเป็นสิวปุ๊บอะ คือแน่นอนอยู่แล้วค่ะคนที่เขาไม่รู้จักเราอะยังไงเขาก็จัดเราอะเออนะคือคนคนปัจจุบันนี้ยังไงมันก็ตัดสินอะเออแบบเออหน้าเป็นสิวยังไงคือมันถูกสกรีนออกอยู่แล้วอะค่ะเวลาหน้ามันใสเนี่ยกับโอกาสเนี่ยคือมัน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 จะมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่บีมเจอจริงๆในชีวิตเลยค่ะแล้วก็แต่ว่าเอาโดยในความแบบเป็นบีมเลยอะบีมก็แบบตื่นมาแล้วบีมก็โอเคกับตัวเองแล้วซึ่งบีมมองว่าอันนี้มันเป็นพลังสำคัญเหมือนกันนะคะมันเป็นเหมือนการที่เป็นผลลัพธ์ของการลงมือทำของเราอะแล้วก็มันเป็นวินัยของเราแล้วก็สิ่งที่เราพยายามทำมามันเกิดดอกออกผลแล้วมันก็ทำให้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็เทรนเราไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะมันทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่ามันเกิดจากการที่เราอะ เอ่อเขาเรียกว่า อยู่อย่างมีสติเนาะอยู่อย่างแบบรู้ตัวว่าเราจะเลือกกินอะไรเราจะนอนแบบไหนเราจะทำอะไรคือเราจะทำสิ่งที่มันโอเคกับร่างกายเราอยู่ได้เกือบตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะความมั่นใจอะค่ะมันจะมาจากอินไซต์มันจะมาจากข้างในเลยมันไม่ใช่มาจากการที่คนนั้นคนนี้ชมนะมันมาจากการที่เราอะมั่นใจในตัวเองแล้วก็ผลลัพธ์มันออกแล้วเราก็เห็นว่าคนที่เขามาเจออะ คือทุกวันนี้ไม่มีใครมองถึงแม้ว่าบิมจะมีรอยอยู่บ้างนะคะก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้เกิดมาผิวพรรณดีเหมือนกับคนที่เขาดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ในความที่เราเป็นน่ะก็คือมันเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนแล้วอะค่ะคนภายนอกที่เขาเห็นหน้าสดเราอะเมื่อก่อนคือจะต้องทักต้องมองสิวคือไม่มองสิวไม่ได้นะคะมองตาก็ไม่มองมองสิวเราตลอดอย่างเงี้ยแต่พอที่หน้าเราเป็นอย่างนี้แล้วมันดีแล้วเนี่ยค่ะคือหนึ่งเรามั่นใจแล้วก็เรามั่นใจในการมองตาสบตามากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นความมั่นใจที่เกิดจากข้างในของเราจริงๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าโอเคฉันพร้อมแล้วนะแล้วก็ไม่มีใครทักเรื่องสิวไม่มีใครมองเรื่องรอยเลยค่ะไม่มีใครสนใจเรื่องนี้เลยเออหลังจากที่มันดีขึ้นแล้วนะก็เลยจะบอกทุกคนนะคะว่า เอ่อตั้งใจเถอะนะคะคือพยายามออกมาจากจุดนั้นให้ได้จุดจุดที่มันทำให้เราอะ เป็นสิวนะคะในวันหนึ่งอะเราไม่รู้หรอกนะคะว่าเราจะไปเจอโอกาสนั้นตรงไหนที่ไหนและอย่างไรนะคะแต่เมื่อเราเจอแล้วอะถ้าหน้าเราไม่เป็นสิวอะเราจะเปิดรับแล้วโอกาสในชีวิตเราจะมากขึ้นนะคะเหมือนอย่างที่บีมไปไปแค่นั่งรอลูกแต่ว่าแล้วก็ไปหน้าสดด้วยนะแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวอะไรมากมายด้วย แล้วอยู่ดีๆโอกาสมันก็เข้ามาเราก็รับเราก็กล้าที่จะรับอ่ะ เออเพราะฉะนั้นก็อยากฝากไว้นะคะวันนี้คุณยังมองไม่เห็นหรอกแล้ว drive มันการแรงผลักดันแรงจูงใจอ่ะมันอาจจะยังไม่มากพอแต่ในวันที่คุณทำไปเรื่อยๆอ่ะแล้วคุณมีผลลัพธ์อ่ะหนึ่งคุณภูมิใจในตัวเองแน่ๆนะคะแล้วมันจะส่งออกมามันรัศมีนี่มันจะส่งออกมาจากในตัวเราเองทุกๆด้านของชีวิตนะคะแล้วมันจะทำให้คนน่ะกล้าที่จะหยิบยื่นโอกาสให้เรามากขึ้นจากพลังที่เราส่งออกไปนะคะดังนั้นก็ฝากไว้เท่านี้นะคะอยากให้อยากให้มีกำลังใจแล้วก็อยากให้มองไกลๆอ่ะเวลารักษาสิวอะค่ะอย่ามองแค่ว่าวันนี้ฉันยังไม่หายเลยฉันเพิ่งกินได้เดือนเดียวเองฉันเพิ่งจะทำคือมันเพิ่งทำเองนะคะกว่าบีมจะได้ผลลัพธ์นี่คือมันนานนะเออจริงๆแล้วบีมได้ตั้งแต่ปีแรกแล้วแต่ว่าในเส้นทางการเดินเนี่ยที่จะแก้เข้าไปในส่วนที่เป็นรากจริงๆกว่าบีมจะค้นพบใช้เวลาสิบปีเลยนะที่จะค้นพบว่ามันเกิดจากทรมาแต่วันนี้คุณง่ายแล้วนะบีมรวบรวมมาให้ทั้งหมดแล้วแล้วก็รู้แค่เนี้ยหายแน่นอนนะคะถ้าคุณทำนะงั้นก็ฝากไว้นะคะขอให้คุณมีพลังนะคะแล้วก็รักษาความตั้งใจนะคะไปให้จนถึงฝั่งก็แล้วกันนะคะ